สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการต่อวงจรไฮดรอลิกเบื้องต้น ซึ่งจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรนั้นมาติดตามรับชมกันครับ สำหรับการต่อวงจรควบคุมกระบอกสูบไฮดรอลิก 1 กระบอกสูบนะครับ จะมีขั้นตอนและวิธีการดังต่อไปนี้ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อวงจรนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 1. กระบอกสูบทำงาน 2 ทิศทางจำนวน 1 กระบอกสูบนะครับ เราจะใช้เป็นลูกนี้เลยนะครับ 2. วาล์วบังคับทิศทาง 4/3 ตำแหน่งการเปิดนะครับ กลไกที่ใช้นะครับเป็นประเภทกลไกคันโยกนะครับ ส่วนเรื่องข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับวาล์วนะครับ วาล์วตัวนี้ นะครับรูน้ำมันทั้ง 4 รูนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ จะมี ชื่อรูน้ำมันบอกไว้อยู่นะครับ เช่นรูนี้คือรู P นะครับรู A อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับรู B นะครับ ซึ่งเวลาเราต่อวงจรเราจะต้องดู ข้อมูลเหล่านี้ประกอบด้วยนะครับ ทีนี้วาล์วเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับวาล์วเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ที่ตัวเพจนี้เลยนะครับ เวลาเราจะเริ่มใช้ อุปกรณ์เนี่ยพยายามสังเกตที่สัญลักษณ์แล้วก็รายละเอียดอื่นๆประกอบไปด้วยนะครับ อุปกรณ์ตัวถัดมานะครับ เป็นแหล่งจ่ายน้ำมันไฮดรอลิกของเรานะครับ ก็คือชุดต้นกำลัง ซึ่งชุดต้นกำลังของเราเนี่ย นะครับ เราติดตั้งไว้ให้แล้วนะครับ จะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ทีนี้เวลาเราจะใช้งานจริงเนี่ยเรามาใช้ที่จุดนี้ได้เลยครับ ที่จะมีรูให้เราใช้งานอยู่ทั้งหมด 4 รู นะครับ ซึ่งทั้ง 4 รูเนี่ยนะครับ เราจะแยกออกเป็น2ส่วนนะครับ 2 รูด้านบนนะครับ จะมีภาษาอังกฤษเขียนไว้ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ว่า pressure line นะครับ หมายความว่า 2 รูนี้เป็นรูที่เราจะต้องต่อน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ไปใช้งานในวงจรนะครับ หรือในระบบนะครับ ส่วน 2 รูด้านล่างนะครับ ภาษาอังกฤษเขียนไว้ว่า tank line นะครับ ซึ่ง 2 รูนี้เป็นรูที่เราเอาไว้ใช้ต่อน้ำมันไหลกับถัง นะครับ อันนี้คือ จุดต่อของเรานะครับที่มาจากชุดต้นกำลังเราจะมาใช้ที่ รูต่อเหล่านี้เลยนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวงจร ต่อไปนะครับเป็นการต่อวงจรไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับ ให้เราเนี่ยดูใบงานนะครับ เทียบไปด้วยกับการปฏิบัตินะครับก็จะมีขั้นตอนปฏิบัติแบบนี้ครับ อันดับแรกครับเราดูในใบงานนะครับ ในใบงานจุดเริ่มต้นที่เราจะดูก็คือ ดูที่ชุดต้นกำลังนะครับ รู P ของชุดต้นกำลังนะครับรู P ของแผงสูบคือ2รูนี้ครับ เราดูเปรียบเทียบกันนะครับ คู่กันเลยนะครับรู P ของชุดต้นกำลังก็คือ2รูนี้นะครับรูไหนก็ได้นะครับ เลือกมา1รูนะครับ เราจะต่อรู P ก่อน นะครับ ตามวงจรนะครับเวลาเราเสียบสายน้ำมันนะครับ ให้เรา รูดตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นก่อน เสร็จแล้ววางตรงๆนะครับ แล้วก็กดลงไปเลย นะครับ มันก็จะเข้าล็อก ทีนี้เรากลับไปเช็คในใบงานนะครับรู P ของชุดต้นกำลังใบงานบอกว่าให้ต่อไปยังรู P ของวาล์ว4/3นะครับ ก็คือตัวนี้ครับวาล์ว4/3ที่เป็นวาล์วคันโยกของเรานะครับรู P ของวาล์ว4/3 4รูนี้คือรูไหนเป็น รู P นะครับ ให้เราสังเกตมันจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษบอกอยู่ที่รูอยู่แล้วนะครับรู P คือรูด้านบนนี้ที่ผมชี้อยู่นะครับ ก็ต่อเข้ารูนี้ได้เลยนะครับเวลาเสียบสายนะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นก่อน แล้วก็วางตรงๆนะครับ แล้วก็ กดลงไป นะครับ เราก็จะได้จุดต่อแล้ว1จุดนะครับ ถัดไป กลับไปดูในวงจรนะครับ เราจะดูตรงรู P เนี่ยเชื่อมต่อกับรู T นะครับของวาล์ว4/3ตัวนี้นะครับ ในวงจรบอกว่ารู T ของวาล์ว4/3นะครับรู T ที่แผงคือรูนี้ นะครับ ต่อเลยนะครับ รู T ของวาล์ว4/3นะครับ กลับไปดูในวงจรนะครับ ในวงจร นะครับ ไล่ไปนะครับ บอกว่าให้ไปต่อเข้า รู T ของชุดต้นกำลังก็คือ2รูนี้ นะครับรูไหนก็ได้นะครับ ก็คือเราจะต่อน้ำมันไหลกลับถังครับ นะครับเลือกต่อ1รูนะครับผมเลือกต่อรูด้านล่าง นะครับ เราก็จะได้อีก1จุดนะครับ ในการต่อวงจร ถัดไปครับ ถัดไป เราไปดูที่รู A ของวาล์ว4/3ครับ คือรูนี้ นะครับรู A ของวาล์ว4/3รูนี้นะครับ เราเทียบในวงจรประกอบตามไปด้วยนะครับ กลับไปดูในวงจร รู A ของวาล์ว4/3ในวงจรบอกว่าให้ต่อไปยังกระบอกสูบ นะครับ กระบอกสูบไฮดรอลิก นะครับ ซึ่งจุดที่ให้เราต่อก็คือ รูทางด้าน ซ้ายมือนะครับ คือรูนี้เราก็ต่อเข้ารูนี้เลยนะครับ เรียบร้อย นะครับ โอเคครับรู A ได้แล้ว เหลืออีกหนึ่งรูครับรู B นะครับรู B ของวาล์ว 4/3 คือรูนี้ นะครับในวงจรนะครับเราดูประกอบ ก็ต่อรู B ไปเลย ในวงจรบอกว่ารู B ของวาล์ว 4/3 ให้ต่อไปยังกระบอกสูบนะครับและต่อเข้ารูทางด้านขวามือนะครับคือรูนี้ นะครับต่อไปเลย โอเคครับเราก็จะได้ วงจรนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับขั้นตอนในการต่อวงจรง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากอะไร ต่อไปเป็นการทดสอบการทำงานของวงจรครับมาดูกันว่าวงจรของเราจะมีการทำงานอย่างไรครับ ต่อไปเป็นการทดสอบการทำงานของวงจรนะครับก็เริ่มต้นเลยครับอันดับแรก เปิดสวิตช์ให้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงาน นะครับหลังจากนั้นเปิดวาล์วนะครับเปิดวาล์วด้านข้างนะครับ ทีนี้ทำการดันคันโยกครับ ดันคันโยกนะครับลูกสูบเคลื่อนที่ออก นะครับดันคันโยกอีกด้านหนึ่ง นะครับลูกสูบเคลื่อนที่เข้า นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ดันคันโยก ลูกสูบเคลื่อนที่ออก นะครับ ดึงคันโยกมาอีกด้านหนึ่งลูกสูบเคลื่อนที่เข้านะครับถ้าปล่อยมือลูกสูบจะค้างตำแหน่งนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ลูกสูบเคลื่อนที่ออก ลูกสูบเคลื่อนที่เข้า นะครับอันนี้เป็นการทำงานของวงจรนะครับก็ จะประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ ในการทดสอบการทำงานของวงจรนะครับข้อควรระวังก็คือนะครับระวังในเรื่องของ รอยรั่วนะครับซึ่งตรงนี้ของเราเป็นชุดฝึกนะครับแรงดันตั้งไว้ไม่มากนะครับแต่ถ้าเป็นแรงดันที่ใช้งานจริงๆเนี่ยถ้ามีการรั่วขึ้นมาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรนะครับแต่ทีนี้ที่เราเห็นมีรอยรั่วนิดๆนะครับ ก็ถือว่าไม่นิดนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับก็เกิดจากเราเป็นแผงฝึกที่ใช้ถอดประกอบนะครับต่อบ่อยๆนะครับมันก็ สึกหรอเป็นธรรมดานะครับนี่คือตัวอย่างการ ทดสอบการทำงานของวงจรนะครับก็จะประมาณนี้ ครับผมก็ขอจบการสาธิตไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่กับเนื้อหาหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ